รายงานกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพบุคลากรทางการศึกษา ทุกประเภทให้มีสมรรถนะทางภาษาและดิจิทัลรวมทั้งการจัดการเรียนการสอนสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริหารงานโดยนายพงษ์ศักดิ์บุญเป็ง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากวิกฤตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผนวกกับสังคมที่เปลี่ยนแปลง และเทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการเรียนรู้และรูปแบบการเรียนรู้ของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน การพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัลได้นำไปสู่การเรียนรู้ที่นอกจากจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้คนในสังคมยุคปัจจุบันแล้ว ยังรวมไปถึงการปรับการเรียนรู้ทางการศึกษาด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ ทำให้คนเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ทุกที่และทุกเวลา สำหรับการพัฒนาและอบรมหลักสูตร ด้านการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จึงเป็นหนึ่งในนโยบายที่ได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพหรือ Good Activity พัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัยเอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย เพื่อสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและผู้รับบริการในยุคดิจิทัล ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และรูปแบบการจัดการศึกษาออนไลน์ในอนาคต คู่ขนานไปกับการพัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมการศึกษาและเรียนรู้ หรือ Good Teacher ให้เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้กับผู้เรียนผู้รับบริการ มีความเป็นครูมืออาชีพ ยกระดับพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้มีทักษะตามมาตรฐานและทักษะที่จำเป็น ในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้พัฒนาไปสู่การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมถึงรูปแบบต่างๆ เพิ่มขึ้น ให้สามารถตอบสนองความต้องการทางการศึกษาของผู้คนในยุคสมัยนี้ได้อย่างมีคุณภาพ นโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลและทักษะด้านภาษาให้กับบุคลากรและผู้เรียน กศน.เพื่อรองรับการพัฒนาประเทศ รวมทั้งจัดทำกรอบสมรรถนะ Digital Competency สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมทั้งในระดับส่วนกลาง โดยมีโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสร้างสื่อมีเดียดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 2. โครงการพัฒนาผู้เรียนโครงการอบรมภาษาอังกฤษ 3. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพครูการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 4. โครงการพัฒนาศักยภาพและทักษะการผลิตสื่อดิจิทัลการจัดการเรียนการสอน 5. โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ 6 โครงการพัฒนาทักษะครู กศน.ต้นแบบการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 7 โครงการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและการจัดการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 8 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพครูการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในหัวข้อดังนี้ 1. Active Learning การจัดการเรียนรู้ 2. พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลทางการศึกษา 3. โครงการอบรมหลักสูตรการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ รุ่นที่ 2